By the Saudi club home. Hello, everyone. I'm here at intersection of uh, Nang Sai District, uh, Udon Sai Province. Yeah. From that way, it came from the Luang Prabang Province. Yeah. Or, or You can go to Luang Prabang Province. Uh, province on this way. On that way, you will go to a uh, o n Sali province. Yeah. And straight here, you can go to u uh, Luang Nam Tha province uh, continue to uh, Vietnam country. Wow. นนเจ้ากสของเมือง ไซแบ่งรวมไสเนาอคร mm hmm. ับจะให้เหตุไปคลิปนึงแล้วเนาะ mm hmm. มาจากบนนั้นเนาะข้างในเนาะ mm hmm. จะมาจากหลวงกราปังเนาะ mm hmm. หรือว่าท่านจะไปหลวงกราปังไปไปเส้นนั้นเลยนเ,เนาะ mm hmm. แล้วเส้นนี้จะไปพงศลีเนาะข mm ้างในไปพงศลีเนาะก mm ็จ hmm. ะไปพงศลีท่านก็ต้องผ่านมือหล่าเนาะ mm hmm. มือหล่าก็แข่งบับรวมไซนี่แหละ มืองลาดเป็นเนื้องนที่ว่าวัดพระเจ้าสิงคำอยู่เนาะท่านสามารถไปบึงคลิปของพระเจ้าได้คือหลังแล้วก็กลายเป็นมือหลากลจะไปเมืองขัวเนาะมือขัวขึ้นกับพงสลีแล้วก็ไปพงสลีข้าพระเจ้าก็เคยไปพงสลีแล้วเนาะท่านสามารถยึดตามคลิปนั้นได้เนาะว่าเปา็นยังไง,งหลวงหลวงเนาะมาที่มือหลวงที่นี่ข้าพระเจ้าจะไปมืนเนาะข้าพระเจ้าจะ นอนอีกคืนนึงแล้วก็ไซเซ่รถไฟไปมงหลวงเนาะแล้วมุลงลวงขบังจ้างานี่ก็เพียงแต่ร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรเนาะจางนี้ไปเมงไปเมืองลานี่ประมาณสักแปดกิโลเมตรเนาะกันเนาะแบบนี้ข้างหลังขับพเจ้านี้เนาะ,ะก่อนจะไปฮอดเมือนนงอแผงลองน้าเนาะจะทานทำจัง๋อง,ออง นะาะทำจอประมาณ50กิโลเมตรทำจออันนีขึ้นครับอ่าแขวก็ดนไซด์เขาในเด้อน,นี่ท่านเจนปล่อยอยู่นี่เน,นะาะจะแจ้งเนะาะคนนี้เนาะครับเจ้ากระติดตามไปนี้หลวงพระบางเนี่ยค190กิโลเมตรเนาะเมืองหล่ากัสเปกกิโลเมตรทำจองออกนี่50กิโลเมตรแล้วก็อ่างน้ำหินไปทั้งนั้นก็พบกิโลเมตรเนาะคนนี้เนาะแต่ขับเจ้าก็ได้าง,งาคลิปเมื่อก่อนเนาะขับเจ้าได้างไาปทัอ้อ ที่ไปหลวงนะ้ำชาเนาะแล้วก็ไปประเทศเวียดนามกับพานทำยมองทรร่าเนะด้ออ่าพัดยมองเนาะกับไปทางนี้เนาะกับแขวงพุกซิลีกับไปทางนี้เนะงงาะเดี๋ยวนะแล้วก็หลวงพระบางกับไปทางนี้เนาะอันนี้กับซิอีโอภายในอ่ารวเมเงีองรวมไซถ้าว่าท่านอยากไปอ่าอ่างหินกับแม่นแต่ที่น,ะนี้ใครเนาะกับประมาณนั้น กันไหมเนาะกับขับเจ้าจะพาทานยางเข่าหอมดิฉันขับเจ้าเคยยางแถวนั้นขับเจ้าเคยยางแล้วก็มีหลายคลิปแล้วพี่น้องเนาะกับขับเจ้าพญายาจยางเข่าหอมดิสลายกระเช้หนังสือีสินพี่น้องเนอหนังสือสีนหลายๆเนาะต้องว่าอย่างหลายเนาะสานก็ะหูกแล้วเนาะแถวอุดมไซนี่ก็แม่นว่าใกล้ไซเดดสินเนาะ เดหลวงน้ำท่าบอกฟงซลีบอกสิบบเต็มสิกะกับเมียนว่าเนาะกับไก่เสด็จจีนมัดบอต็มนี่กับบอเฮว่ากันหน่อยเนาะบอตินกับเว่าคนจีนหรือว่าต้นพึ่งเนาะแปลงบอแก้วกัคนจีนเนาะหลายกะบเขตอ่าพัฒนาเศรษฐกิจเนาะด้วยแถวน้มัดนะครับเจ้าจะลองย่างไปแถวอ่าห้องนี้บึ้งมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นห้านหญ่ของจีน เนาะเบื้องนี้ก็มีห้านขายโทรศัพท์เนาะเบื้องนั้นก็ห้านขายโทรศัพท์คอนเทนเนอร์เก่ารถนี่ทองเที่ยวแลคอนเทนเด้อเมืองไซต์เป็นเมืองท่องเที่ยวกันเนาะขับเจ้าเขับออกมาสามสีเที่ยงแล้วเนาะเขับออกมาสามสีเที่ยงแล้วก็มึงไซต์นี่ล่ะขับเจ้าเดินทางมาจากอ่าบอสตันแข่งรถน้ำตาเมื่อวานนี้เนาะก็มาอ่ามันน้อยอยู่อีกขึ้นนึงเนาะ แล้วก็มือเดินกระซีเดินทางต่อไปหลวงขบังเ๋็นหลวงบางนี่ครับเจ้าจะอยู่ลายทีนึงเนาะมีลายขึ้นนีกทีนึงขบังขับเจ้าเคยไปหลวงขบังกันหลายปีมาแล้วเนาะแต่ข่าวเจ้าเห็นลายคลิปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายนั้นข่าวเจ้าจะไปลองๆบึงเนาะ บอลุงดุมไซบอลุงดุมไซนี่ข่าพระเจ้านี่ก็ได้ทักทามไปหลายคนบางคนก็นว่าคนอ่าขอพุนว้อยหลายกันม้ข่าพระเจ้ามาีจแล้วเนาะแล้วมึงเศร้านี่ข่าพระเจ้าก็ไปทำทุบบ่า่วดพูธาตุเนาะเพิ่นว่าสนพผอชิลายชุดข้าพเจ้าก็ได้ข้อมูลแตกต่างกันเนาะสนพผอชิอยู่แบงดุมไซหลายชุด แมนคนขมุเนาะขมุนาะราม,นะมากะพวกอ,อาคาเนะาะคาแล้วก็ชนพะผุน้อยเนาะนะแล้วก็ชนพะม้งนะครับเนาะชอพะม้งแล้วก็เนโนนแล้วกนะ็คนจีนเนาะคนจีนเนโนนเนาะ บรเวเศบรวาคขาเจ้าะกระดิ่วไปเลยเนาะอยู่แข่งเหนือของเราเนี่ยป็นคนจีนอยู่หลายเน,ะนยาะกันอยู่แถวอยู่แถวเวียงจันทร์อยู่แถวเวียงจันแล้วเจอคนเกาหลีเนาะคนเกาหลีเราลินด์เราขยุตไตเห็นแต่เป็นคนเวียดนามเนานะว้าประเทศใดก็เขามาอยู่ลาวนี่หลายแล้วกัน,นะเนาะมาลงทินหลายเนาะคนหลายประเทศมาลงทินหลายเนาะ มันนี่กระแดดสมควรกระแดดสมควรเพราะว่ามืัอเช้านี้สิบวงยังแดดบอกกเลยเนาะสิบวงยังแดดบอกเถอะก็งินนี่เนาะท่านเห็นเนาะเป็นเงิ้นไงจะจะจะมีตัวหนังสือจีนมั้ยจะเคยนะครับเจ้าก็บอกเข้าใจเนาะมันคนอจีนแล้วเนาะนะแล้วเงินทีนี้ก็เป็นลบเป็นโน้นไปลีแล้วเปล่นแลาวขึ้นโน้นลงฟู เนาะคือนู้นงลงพูเด็ดน,นกี่ข่าบเจ้าศาสตร์ไปกับอันนี้ก็ลงนวลมาหนิเนาะนี่ก็ลงนวลมาขานาะว้าวบเบื้องด้อพี่น้องผู้ใดที่อยู่เมืองไซส์แขวนอยู่ไซสเนาะอยู่ต่างประเทศอ่าอยู่ต่างประเทศเ็ค่อยเนาะเบื้อง่อนเนาะบ้านเมืองเขาเป็นสีเดไรเป็นเนาะมาเยี่ยมมาหยามเนาะว้าวอันนี้ฮันตัดผม ถ้าคุณน,นทันทดพงจะเป็นทุงอเมริการว้าวทุงอเมริกาจบดีเดี๋ยวข้างนีอเอมอมิกาอยู่ด้วอยู่ด้วย,ว,ย,ว,ยว้าวข้างนี้นื้อมอเมริกาอยู่เนาะแสดงว่าอย่างนั้นเนาะว้าวเงินคนอยู่ทา้งในห้างขายเครื่องครับเจ้าก็เคยยางมาอนะ่ะ คุมมยึดเถื่อนเนาะเสร็จคุ้ม,นนมขา้าราชกางไปแล้วทั้งเขตที่ไปลงน้ำท้าเนาะแล้วเขตที่ไปพงศลีและเขตท,ที่ออกไปทั้งโลขบางขา้ขาราชกากับข้าพเจ้ากันย่างไปเรียบร้อยแล้วมาชุดนี้ก็ถือว่าครบครบแล้วนี่คุณนะ้อยสี่แง่งก็สี่แง,ง่ประมาณนี้คุณนะ้อยสลายคนชนบทพระเจ้าราชการใ้มือซื่อ,อเครื่องเป็น,น เด็ดที่ท่านเห็นนะจะซ,ซื้อเครื่องเป็นลา,ลายปลาเดียวรถเนะาะลายปลาเดียลวลวดจะไปขายบ่หรือว่าไปจะไส่บอ่อเนี่ยนอยู่แล้วต้องเอาไปขายเนาะ<ป>ทีละกันสัญจรยอยู่ในคุ้มนะครับเนาะจะเป็นซิเนาะะเป็นซิเพราะว่าเมืองนี้เป็นค่อยเป็นโน้นอันนี้จะเป็นห้างขายเข้า ก็คาบเจ้ากับไ,ได้บอกไปแล้วเนาะเข้ากิโลนึงประมาณ12บสอพันขึ้นไปเนาะเดินไหวส์เอ่อวันกิโลอิสเลย์เทรลทาวสันอัพทูชิลลินทาวสันคิปต่อกิโลต่อ this way you can go to the uh, Laotian Railway Station

อุลม a ซ province uh, I 我 came here to do the the clip the clip last time uh, this way you can go to a uh, uh, Laoh China railway station No. Yeah, พี่น้องทั้งนี้ท่านสามารถจะไปสถานีรถไฟลาจินได้นะ แล้วก็จะไปหาทางรถไฟก็จะมีวัดแคร์คำวัดแคร์คำข้ขาพเจ้าก็ได้ถ่ายทำไปหลายคลิปหนึ่งอยู่เชิงภูเนาะแล้วก็มีท่าตัวหนึง่งท่าตัวหนึง่ง้าเจ้าเสียเหตุบุญพร้อมบุญนมัสการพระธาตุหลวงที่เวียงจันทร์เนะาะข้าพเจ้าได้ถามปไปแล้วเนาะแล้วสไลดยห้าอยู่แถวนอกเป็นของคนจีนไม่ได้พี่น,อน้องแล้วของจีนมัดเนาะ ประมาณ6กจุดแปดเนาะท่านจะไปอ่างน้ําหินได้เนาะอันนี้ก็เป็นตลาดข้าพเจ้าเคยไปเข้าไปไททัเอ่าท่านึงแล้วเนาะตลาดนี้เนาะค่าฝากรถนี้ส0 0พันกิท่านั้นอีอล่ะสอง0ันกิลเท่านั้นได้ก็ถือโอกาสมาเลยขึ้นนั่นเนะาะโอกาสไปไททัทมหินอนอกเลยเบิ้งเลย แต่ยินเล่นกไ็ไล่ให้ความเห็นก็ติดตามเดกระดิ่งนัเนไปเด้ออยู่บ้านทิน,นตลาดบ้านทินเนาะไหนเป็นตลาดบ้านทินเด้อไหนเด้อเนาะยางพีน,น้อยเนาะท่านก็จะไปเห็นขวัว เป็นขัวข้าบเจ้าได้ทําคลิป,ปเป็ดเชลลี่แล้วเป็นเป็นขัวแล้ว,ลวก็ทีเป็น uh, วัดแคร์คำเนาะวัดแคร์คำ้ำหล้วต่อมาต่อไปจะเป็นสถานีสถานีรถไฟลาวจีนเนาะเดี๋เป็นอย่างข้าบเจ้าต้องหูวเจริญหอมเพราะว่าข้าบเจ้ามาอยู่นี่แล้วเดินสมควรแต่ลายเสื่อสมควรเนาะเนะี่ยพาเห็นบ่าห้านไข่เข้า We always <laughs> uh, sell the rice by kilo. One kilo is uh, 12,000 kip and up to 15,000 kip and up. Uh, 12,000 kip and up to 15,000 kip, sorry. Yeah. Not even $1 per kilo. Mm. Cheap, cheap. But I don't know what, where the rice is coming from. Sorry about that. I would ask them, my mind get in trouble. Yeah look at that. Oh the rice here. But you see the sack here like, like uh, Thailand. Yeah, from Thailand. I can sell uh, from Vietnam. Yeah. Even from Vietnam. Yeah, I saw that. Uh, Yeah, don't forget to like, comment, and subscribe, please. Wow. Don't go too fast, guys. Slow down. Yeah, this way. Wow. This ชินเจนเนอบ้านชินเด้อต่อไปจะเป็นบ้านฮับออกายไหมเนาะแลาฟ้านก็นจะเป็นบ้านนั่นปลาซักเนาะเห็นเนาะเปล่ามืันนี้ก็ได้ยางช่เม,มือ่อกับที่รถเอาขี่รถเอา กีโรถไฟฟ้าเนาะกีโรถไฟฟ้ามาหลอกเดี๋ยวไประเไทยมึ้นผีแต่รับจะมากอดุลไซด์ได้ขนาดเด้อมากอดุลไซด์ว่าอดุลไซด์นีอ่าเนาะเป็นมีพานะแบบว่ารถไฟฟ้าฟรถไฟฟ้าดิจากอ่าผ่านีรถไฟมานี่มาเข้าตัวเมืองเพียงแต่สิบพันกิโลพี่น้องเนาะเพียงแต่สิบพันกิโลแล้วถ้าจะไปใส่จัลจุดเนาะเพียงแต่ห้าพันกิโล ทางกับแขวงอื่นแขวงอื่นนี่ข่าพเจ้าไปมาแล้วเนาะ,ะแขวงบวกแก้วจะหารถยากเนาะ,ะผมสลีนี่บ่มีเลยเนาะรถตุกต๊กตกบ่หรือรถแท็กซี่บ้บ่มีเลยอยู่คิวรถนนรเนาะข่าวจะจะข่าวพเจ้าได้รับการช่วยเหลือจากประชาชนอยู่คุ้มนั่นแถวน,นั้นเนาะใจะดีหลายถ้าประชาชนแถวผมสลีบึงคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเุกท่านขอบคุณขอบใจหลายเนาะว้าวบ้านนี่นี่ มีอะไท่านทังลุนเคยมานี่เนาะเป็นว่ายินดีต้อนรับท่านทังลุนสีสุริตกรกรมกรมการเมืองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะมาเหตุเวียกและเยี่ยมยามสุดส่วนสาธิตและบริการเทคนิคกสิกรรมมือมือลาวจีนยังสุดใจวันทีส่สิบเอ็ดสิงหาสองพันสิบหกว้าวจะหมายว่าทา่ทานท่านทุ้งลุนเคยม้านี่เนาะอ้าวภาพเจ้ากระหานหู้ นายลบนายยกประกีบุตรเก่าแต่ว่าอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ,ะถ่านจะเห็นเนาะบางคนก็นว่าวนก็สนอ่าเศร้าสนผู้น้อยหลายอยู่นี่บางคนให้ขอบมุขเจ้าแต่ว่าข้าพเจ้าขึ้นไปวัดเศร้านี้เจะว่าขามุหลายก่อนเนาะแต่มีขมุอาคาอากอเนาะ เสามงแล้วก็เสาสวนเผาวน้อยเราจะขับเจ้าจะบนยางไปแถวฮอดจัดวาในใครเนาะจะบนยางไปเขาตุน้นเนาะจะขอยึดไปแค่นี้นะครับเนาะแ่าเพราะว่าข่าวเจ้าเคยเหตุจิปเกี่ยวกับว,วัดแค่์คำเนาะวัดแค่์คำกับสถานีรถไฟลาวจี๋แล้วเนาะจะไปทางนี้เนาะจะแถวนี้เลยครับเนะาะจะขับเจ้าขอยางกลับคืน นาะอันนี้ประซุที่มาแต่แขวงนอกหรือว่ามึงแถวนอกนะมาซื้อเครื่องวาวสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากเข็ดนี้เนาะวัดภูโทเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าฝากไว้ชนะแต่ว่าข้าพเจ้ามานี่ข้าพเจ้าก็ได้เข็ดหลายอย่างแล้วเนาะหนึ่งข้าพเจ้าก็ไปขึ้นวัดภูธาดึกก็สองเท่อแล้ว สองเนาะครับเจ้าก็ไปขึ้นน้ำตกน้ำคัดเนาะก็ไปมาแล้วสิ่งที่สำคัญเนาะเมืองหล้าที่วัดพระเจ้าสิงค์คำยูฮันครับเจ้าก็ไปสัมผัสมาแล้วเนาะท่านสามารถติดตามคือหลังเนาะที่ว่าคลิปข้าพเจ้าได้ทายท่าไปเนาะอย่าลืมครันเด้อ กดไล่ก้เห็นกดกระดิ่งคว่มด้วยกดกระดิ่งคว่มด้วยก้อนติดตามไฮโดรครับเนาะกับกดกระดิ่งเนาะรคาร์บอนครับข่าวเจ้าก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวสำเร็จแล้วเนาะทานแล้วจากอ่าบริษัทอ่ดยูทูบเนาะแต่ว่าครับเจ้าบริหารเอาเงินเอาค้ำเถอะเพราะว่าบมมีความสำนานในด้านนี้เวลาก้วิ่งจังก็ยสิไปหาหมูหาปูเทศไหยเนาะ กับเจ้ากระสินไทยท่นไปเรื่อยจนกับพอดวิ่งจัดเนาะว่าบนไข่เข้าดีหลายเยอะข้างในเ้อะหมายความว่าแสดงว่าอุด,ดมสมบูรณ์หลายเนาะแป็งดมไซนี่เมียนเมียนเมียนแท้เพราะว่าข้าวพเจ้าไปเออพราะว่าข้าวพเจ้าไปเออยู่ด้นแถวสนบุตรคลิปเกินเนาะว้าวตรงใครตรงน้าติดไปด้วยเขากับแข่งหลวงน้ำทาเยอะข้างในเ้อะ หลงท้าการปลูกข้าวกะหลายเนาะไปหลายนะครับก็ขณะนั้นข้าพเจ้านี่ก็จนแล้หลายปีน <mat <si> um> um ี้เนี่ยเดี Recently> ๋ยวรถตุ๊กตุ๊กเนาะไปมัดสุบ้านเนาะท่านจะไปบ้านไลยเนาะสามารถไปได้เนาะไปได้เพียงทหารพันกีจเดี๋ยว่าออกมาจากอ่า ทานนี้รถไฟมหาดเมืองกาเจ้าเจ้าสิพันกีบตกคนเนาะแต่ว่าไพ่เมืองนี่เจ้าเจ้าเพียงแต่หาก,กิบน้อคนนี้เนาะเวลาย่าง,ย,างยู่เนาะก็ขอเ่ายงเข้าไปตลาดน้อยนึงเพื่อทานได้เห็นก็ะะจะหอดเวลาจำกัดละข่าวเจ้าเลยเนาะ พระเจ้าข่าบเขาให้พระบาเจ้านี่ท่านทูกให้เวลาเสารสองนาทีสี่สิบวนาทีกันเหลือสองนาทีเ <c oughs> นาะแนะล้วพร้อมันนี่ขาบเจ้าก็ขอถืออากาศปิดคลิปตัวนี้เนาะะจะเล่มเนานะขอบใจนุกท่านที่เข้ามาชมนะ so at e h e s m e time may I close this clip so Have nice day guy. Until my limit time go off. ตลาดที่ไหนเด้อขึ้นน้อยเด้อบนตลาดน้อยเด้ออย่านี้แซวไข่พักอยูแซวไข่พักครับเจ้ากระเทศคลิปเกี่ยวกับตลาดนี้เป็นเนาะตลาดบ้านชินเนาะตลาดบ้านชิน นี่เป็นแถวขายพักขายมีนะใคะเรเลิกมีทุกประเภทเนาะมีทุกประเภท,ท,เภทหนักอือหนักต้นมีมัดเน,นาะว้าวเฉลี่ยจะเป็นพักเลยนะแถวเหนือนี่พักลายเนาะพักมีซีซ้อมหลายแถวเหนือนี่ใช้อุดมใช้ลียอ อยากปากก็ใช้วิงจันทร์เลเนาะปาก,กใช่วงจันทร์น้อยนึง่งนะก็ะสมเนียงมาไปทางวิงจันทร์เนาะ,ะกะ็ยังอีกน้อยนึงเนาะน,นี่ประมาณสาวกว่าวินาทีนะก็ที่แถวแถวขายเชนนะพี่น้องเด้อแถวขายเชนเนาะ ประมาณนี้ขอจบไปเพียงที่นี้แล้วพี่นอ้องเด้อพบกันในคลิปหน้าเน้อซีอีโอนี่คลิปาบายบายโชคดีเจ้พี่น้องเด้อบายบาย